จัดไปเพื่อน คืนพรุ่งนี้ตี 2ใครเป็นแฟนบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสายนอนดึกห้ามพลาด บิ๊กมันมีเกมมิดแลนด์ดาร์บี้ที่บอกเลยว่าโคตรเดือดมาเสิร์ฟ บิ๊กมันวิเคราะห์บอลแชมเปี้ยนชิพเลสเตอร์ซิตี้ปะทะเบอร์มิงแฮมซิตี้ 02 น คืนวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม เวลา 02 น คืนวันศุกร์เข้าเช้าวันเสาร์จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดรังเหย้า คิง เพาเวอร์ สเตเดียมทำศึกดาร์บี้แมตช์แห่งมิดแลนด์กับตราลูกโลกเบอร์มิงแฮมซิตี้มาซูมดูฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้กันก่อน เลสเตอร์คือเต็งหนึ่งของลีกอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะเพื่อนๆ การตกชั้นมาทำให้พวกเขาต้องปรับทัพใหม่ แต่คุณภาพผู้เล่นโดยรวมยังคงเหนือกว่าทุกทีมในแชมเปี้ยนชิพ สไตล์ของพวกเขาจะเน้นการครองบอลและมีผู้เล่นในแนวรุกที่พร้อมจะสร้างความแตกต่างได้เสมอ การได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลตัวเองในเกมดาร์บี้แบบนี้ พวกเขาต้องการ 3 แต้มเต็มเพื่อประกาศศักดา ข้ามฟากมาดูทีมเยือนเบอร์มิงแฮมซิตี้ ส่วนเบอร์มิงแฮมพวกเขาคือทีมจอมสู้ฟัดและเล่นหนัก สไตล์ของพวกเขาอาจจะไม่ได้สวยงาม แต่เป็นทีมที่แพ้ยากและมีวินัยในเกมรับสูง การมาเยือนทีมเต็งแชมป์อย่างเลสเตอร์ในเกมดาร์บี้แบบนี้ พวกเขาไม่มีอะไรจะเสีย พร้อมที่จะวิ่งสู้ฟัดและสร้างความอึดอัดให้กับเจ้าบ้านตลอด 90 นาทีแน่นอน บิ๊กมันสรุปให้ฟังแบบเคี้ยวแล้วป้อน มันคือบอลคุณภาพของทีมเต็งปะทะบอลสู้สุดใจในเกมดาร์บี้เลสเตอร์ซิตี้จะพยายามใช้คุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่าครองบอลและหาช่องเจาะเข้าทำเบอร์มิงแฮมซิตี้จะใช้ความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นวิ่งไล่บี้กดดันเลสเตอร์ ฟันธงโดยบิ๊กมัน คู่นี้สนุกแน่นอนเบอร์มิงแฮมจะมาสู้แบบสุดใจ และจะสร้างปัญหาให้เลสเตอร์ได้ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน แต่ด้วยคุณภาพของผู้เล่นที่ยังไงก็ต้องยอมรับว่าเลสเตอร์ซิตี้เหนือกว่าพอสมควร และการได้เล่นในบ้าน ผมยังเชื่อว่าจิ้งจอกสยามจะสามารถอาศัยความเก่าและทีเด็ดทีขาดในจังหวะสุดท้ายเบียดเอาชนะไปได้ในที่สุด บิ๊กมันขอทายสกอร์เลสเตอร์ซิตี้ชนะ 2-0 เป็นไงล่ะเพื่อนๆ วิเคราะห์กันแบบถึงเครื่องตามสไตล์บิ๊กมัน อยากได้บทวิเคราะห์สนุกๆ เข้าใจง่ายแบบนี้อีก ไม่ต้องไปนั่งงงกับตารางสถิติที่ซับซ้อนอีกต่อไป เข้ามาที่เว็บของเราเท่านั้น ที่ที่จะทำให้การดูบอลของคุณมันขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพราะผมบิ๊กมันขอย่อยข้อมูลเด็ดๆ ให้เพื่อนๆทุกวัน คืนพรุ่งนี้ตี 2มาลุ้นไปพร้อมกันนะเพื่อนๆ
บิ๊กมันเว็บตรงแท้จากประเทศอังกฤษ มีหน้าเว็บที่เชื่อถือได้ มีใบเชิญรับรองจากประเทศอังกฤษ มีสมาชิกตอนนี้มากกว่า 500,000 ท่าน หนึ่งเดียวในไทยที่ให้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุด 1%ทุกค่ายทุกเกม สามารถสมัครสมาชิกหน้าเว็บไซต์ได้เลย